หัวแม่นะ
เนี่ยเหรอ
อือฮึ
เมื่อก่อนท่วมเหรอ
ปีที่แล้วค่ะที่เราพาไปโรงเรียน
แม่ดูเสา แม่แม่ดูเสาไฟ
เออเสาไฟ
เนี่ยดูดูดูเสาไฟขอบเสาไฟนั่น
น้ำท่วม โอ้ใช่ใช่
ปีที่แล้วท่วมท่วมมิดตรงเนี้ยค่ะ
มิดเลยมิดเลยตรงเนี้ย มาไม่ได้เลย
น้ำท่วมมิดเลย
เส้นนี้เขาไม่ให้ผ่านเลย
อ่า ปีที่แล้วนะท่วม
ใช่ค่ะปีที่แล้วท่วม ปีนี้เหมือนน้ำจะ
ตรงนี้คือน้ำแรงตรงเนี้ย
นี่ไง นี่ อันนี้คือสะพาน มีสะพาน
อันนี้สะพานเล็ก
เนี่ยป้ายเนี่ยท่วมหมดทั่วป้ายหมดเลยแม่
เฉยๆค่ะ
อ่า
มันอยู่รอดได้ยังไงไม่รู้
<laughs>
แต่ปีนี้เหมือนน้ำจะไปเยอะแม่น้ำชี
อ๋อ
ทางอุบล
แล้วก็ต้นไม้อะไรนะยูคาลิปตัสเนี่ย
ไม่ตายนะ
ไม่ตาย
ทนน้ำนะ
เน่ามาตั้งหลายเดือนนะสองเดือนสามเดือน
อ๋อ
ไม่ตาย
น้ำขังสองเดือนเลยเหรอ
ครับ
โอ้ไปไม่ได้ดี
บ้านหลังนู้นคือต้องอพยพแล้วแม่ บ้านเศรษฐีหลังนู้น
อ่า อ่าอ่า
กลายเป็นต้นไม้ขึ้นรกรุงรังรอบบ้าน
อ้าวอุ้ยทางรถ
ก็หลบให้เขาแล้ว
วันนี้เขาถมขึ้นตั้งเยอะนะถนนเนาะ
โอ้ยปีปีแรกที่ท่วมอ่ะทำถนนเส้นนี้ขึ้นสูงมาก
พูดถึงนะ
อันนี้คือสูงแล้วนะคะ
อืม
พอสูงเสร็จปุ๊บปีที่แล้วก็มาท่วมอีก
อืม
ทั้งหมดเลย
โอ้ถมขึ้นตั้งเยอะนะจริงๆอ่ะเนี่ย
แต่มันสูงกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ก็ยังท่วม
นา
เนี่ยแม่ดูขอบไอเสาไฟฟ้า
นาข้าวแถวเนี้ยไม่เคยได้เลยนะคะแม่
ไม่ได้
ที่เขาทำเนี่ยค่ะ ไม่มีปีไหนที่ได้เลย
โอ
ปีนี้ได้อ้ยู่
ปีนี้น่าจะได้นะ
น่าจะได้ปะแต่ปีนี้ขอให้ได้แล้วกัน
นี่อาจจะ
อาจจะเนี่ยเริ่มเริ่มสุกแล้วไหม
อืมสุกไปสุกมาน้ำมาบึ้มเลย
พอน้ำมันมามันก็แบบไปไหนไม่ได้
เละ สาด
อืม
สาดปุ๋ยสาดนี่
แต่ฝั่งนี้เขาไม่ปลูกข้าวอ่ะ
ฝั่งนี้ไม่ปลูกข้าว
อุ้ยนกพวกนั้นทำอะไรวะนะทำไมวินบิน
อุ้ยนกเยอะเลยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะอาเพศอีหยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
พายุจะมา
พายุจะมาเหรอ
ฝนฝนจะตก
โอ้ยไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยนี่
เออดูดูดู
ฝนมันจะมาไง
นกอะไรอ่ะ นกกระยางขาวเหรอ เห็นคอมันยาวๆอ่ะ
นก โอ้นกเยอะเลยอ่ะ
แต่เหมือนมันจะมาช่วงที่เหมือนพวกพายุพวกฝนมันจะมา
ฝนจะมา มันจะมา รับรับฝน เห็นเลยเนาะนกฝูงใหญ่เลยอะ
แค่หกสิบแคลเองไม่รู้จริงหรือเปล่า โอ้ยเงาเงานกเต็มเลยถนน
เอา อืมหมดแล้วหมดแล้วนกไปหมดแล้ว เลยนกไปแล้ว ทางนี้โค้ง
แต่ว่าขากลับพี่ตู่พาไปทางนั้นนะ จะพาแม่ไปวัดสุพรรณหงส์ที่เป็น
ฮะ
อ๋อ
วัดอยู่ที่เป็นสะพานวัดอยู่กลางแม่น้ำไม่มืดหรอก
มันจะมืดซะก่อนไหม
อืม ได้ไปเที่ยวอยู่
ค่ะแม่
นิดหน่อย
ก็วัดพระธาตุเรืองรอง
พระธาตุอะไรนะ
พระธาตุเรืองรองค่ะ
อ๋อ พระธาตุเรืองรอง นี่ศรีสะเกษอีกห้ากิโล
จริงนี่เหรอ
อืมทีนี้เขาแบบ
เมื่อกี้เหรอ
ใช่ค่ะเอาลงก็ ก็อย่าลืมเลี้ยวซ้ายนะ
เราจะไป โลตัสอยู่ทางซ้ายใช่ไหม อ๋อ มาทางนี้ก็ไปอุบลราชนีทางซ้าย ตรงนี้เหรอที่เขาซ่อมทางอ่ะ
นี่แม่ทางซ้าย
เขาทำถนนนู่นข้างหน้าไปอีกค่ะแม่
เหรอ
คนเอียง
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทาง
เราไปทางนี้เหรอ
ลงท่อ
ทางลัดค่ะทางลัดไปมันจะใกล้โลตัสไม่ต้องเข้าในเมือง
อ๋อ
ถ้าโลตัสมันอยู่โซน
เหรอ
ใช่
นอกๆเมือง
อ๋อ
สามโลก็ถึงแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนตอนที่พ่อพามาก็มาทางนี้เหมือนกัน
จริงเหรอ
เพราะผ่านโลตัสอะ
อ๋อจะใช่ใช่
ตอนขาที่ว่าเข้ามา
อืมตัวอยากมีบ้านอยู่ใกล้ๆป่านี่จัง ตูจะสำรวจจะไปท่องเที่ยว
อืม
สำรวจท่องเที่ยวป่า
นี่อ่ะนี่นาข้าว ใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่แต่หญ้ามัน
แต่หญ้าเยอะเลยอ่ะ
อืมหญ้าแดง
แต่หญ้า
กก กกอะเนาะน่าจะเป็นกก
ใช่ แถวนี้ข้าวไม่ค่อยสวย
มีนกกระยางตัวสีขาวตัวนึงบิน โอ้น้ำข้างในนู้นน้ำเยอะอยู่นะ อ่า นี่เขาเขียนนะคันทางชำรุดพี่ตุ
เขาก็เริ่มเท
ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ย
เขาเขาเทบ้างแล้ว
อืม
โอ้พี่ดูแล้วนี่จะซื้อภูเขาให้น้องเมย์
เทแล้วก็พังอีก
อืม
น้ำมันท่วม
น้ำมันท่วมนะลักษณะนะ
ใช่ค่ะน้ำมันท่วมมันก็ถนนมันก็พังก็เทใหม่
นี่นี่เสาน้ำท่วม ประมาณประมาณประมาณหนึ่งเมตรได้เนาะ
เนี่ยประมาณเสาต้นนี้แหละ
ท่วมถนนน่ะ
นี่คือจุดที่สูงนะแม่
อืม
เมื่อก่อนเปลี่ยวนะ
เนี่ยต้นแบบนี้เขาเรียกต้นอะไร
นี่เขาเอาเสาไฟมาติดแล้ว
ไปไหนคะแม่
ต้นเนี้ย ต้นอย่างเงี้ย
ดีมากเลย
อันนี้
ยางเหรอ
ไม่เปลี่ยว
ไม่ค่ะต้นตะแบกไหมคะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ต้นยาง ต้นตะแบก เห็ดมันชอบขึ้น
นี่เขาเอาเสาไฟมาลงนี่
มันมีเคยมีปลาเบรกมันเกจัง
เห็ดเผาะเห็ดเผาะมันชอบขึ้นใต้ต้นนี้
เขาเอาเสาไฟมาลงดูดิดูดิ
ฮะ
ไม่เปลี่ยวอีกแล้ว
เออเขาจะทำไฟ
อ๋อนี่มีเสาไฟแล้วนี่นะ
อุ้ยแต่ก่อนมืดไม่มีไฟเลยนะคะ
โอ้น่ากลัวมากตรงนี้
อ๋อ
กลางคืนเขาจะไม่มากัน
มีเสาไฟแหละ
ใส่เสาไฟนะ
เสาไฟใหม่ๆ
คนเที่ยวบ่อยเพราะว่ามันจะเป็นทางลัดแบบจากโลตัสแมคโครมานี่เลย
อืมอืมอืม ทาง อืม
แต่นาข้าวตรงนี้อุ้ยไม่มีข้าวเลยมีแต่หญ้า
แยกหญ้าออกจากข้าวยังไงเนาะ
แยกไม่ได้
แยกยากอันเนี่ยเนาะ
อันเนี้ยแยกไม่ได้หรอก
มันแยกยาก
เขาใช้เป็นหวานหวาน
เขาน่าจะหวาน
พอหวานปุ๊บมันก็ไม่ไม่สามารถดึงต้นหญ้าออกได้
ใช่
ถ้าเป็นนาดำนะมันก็จะ ดึงต้นหญ้าออกได้ เพราะว่านาดำมันเป็นกอกอไว้นี่นี่แม่น้ำอะไรสนี่
โอ้อันนี้อันนี้เป็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำอะไรไม่รู้
เขากำลังพยายามทำสถานที่ท่องเที่ยวสะพานห้วยสำราญ
นี่ไง สะพานสำราญน้ำดำอะไร
สำราญน้ำคำ
มีคนมาก็
เขากำลังจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมั้งคะ
ตายด้วยเนาะ
อ๋อ
เห็นเริ่มใส่
เมื่อก่อนก็เป็นคลองธรรมดา
บ้านโนน
มัน
นั่นแหละ
จานอำเภอกันทรารม
น่าจะมันน่าจะเป็นตรงนี้มันน่าจะเป็นห้วยเฉยๆค่ะแม่
อ๋อเป็นห้วย
ใช่ค่ะเป็นห้วย ห้วยน้ำคำอะไรวะ
เออ ทางขวากันทรลักษ์กับ
เฮ้ยบ่ายโมงแล้ว
โนนคูนกันทรลักษ์เป็นเป็นจังหวัดแล้วนะ
ยัง
ยังค่ะ
ยังเหรอ
กูถามแล้วยัง
ยังยังยังไม่ได้เป็นค่ะ
แม่ก็พูดซะ
เอาเขา
ไม่ต้องแม่ตุตุ
เขาบอกว่าเขาเขาจะเขา
เขาจะเป็นเมื่อไหร่อ่ะ
เขาจะแบ่งเออเขาจะแยกอยู่ค่ะแต่ว่ายังยังไม่ได้เป็น
เขาจะแยกแต่
อ๋อ
ยังไม่มีคอรมอยังไม่อนุมัติ
อ๋อรอคอรมออนุมัตินะ
ครับสสยังไม่อนุมัติ
ว่าใหญ่
นี่ดูดิ
ฮะ
ไลน์หน่อย
เป็นอำเภอที่ใหญ่ ไกลตัวจังหวัด
อืม
เนี่ยนี่ตู่อยากปลูกไผ่แบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เหรอ
หรือมันเป็นแบบน่าจะเดี๋ยวเคสเหรอทำไมโทรศัพท์พี่ตู่ดูนูนๆตรงกลาง
ตรงไหน
เดี๋ยวนะ
เป็นมันเป็นเฉพาะเครื่อง
สวัสดีค่ะ
ความรู้สึกมี